รายการพระดีเกจิดังกับผมนุชาทรงศิรินะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดทุ่งนาใหม่พิปูนนครศรีนะครับนะวันนี้ทางคุณป๊อบอ่างทอง อาจารย์กู้ชาติลายไทยนะครับ แล้วก็คุณแดง
แดงเมืองชลครับ
แดงเมืองชนนะครับนะก็มานะมาเรื่องของมวลสารนะครับ ที่จะนำไปจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนะถือว่าเป็นรุ่นพิเศษนะในช่วงต้นปีหน้านะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสอยู่กับท่านเจ้าวาดนะครับนะเจ้าวาดวัดทุ่งนาใหม่พิปูนนครศรีแล้วก็อยู่กับคุณป้อมอ่างทอง แล้วก็คุณแดง แล้วก็นะอาจารย์กู้ชาติลายไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องนะวัตถุมงคลที่จะสร้างปู่อิ่มนะวันนี้สุขภาพท่านนะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็นะยิ้มแย้มแจ่มใส โดยเฉพาะการพรมน้ำมนต์ที่นะแรงมือท่านยังดีอยู่นะนะปับปับปับเลยนะแล้วท่านจะยิ้มตลอดนะตอนนี้ผมอยู่กับนะท่านเจ้าวาดนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพรครับ
นี้สุขภาพของพ่อท่านอิ่มเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อสุขภาพของหลวงปู่ตอนนี้นะครับ
อืม
ล่าสุดที่หมอเอาผลเลือดไปตรวจเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ครับ อืม
สุขภาพโดยรวมดีมากครับในในวัยวัยนี้นะครับ
อืม วัยนี้
เอ่อเบาหวานก็ไม่มีความดันก็ไม่มี
อ่าฮะ
เอ่อต้องดูแลพิเศษแค่เรื่องของการหกล้มอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อย่างเดียวครับ
นะเพราะว่าถ้าถ้าล้มเนี่ยมันจะเกี่ยวปัญหาเรื่องกระดูกเรื่องอะไรพวกนี้นะ
กระดูกเดี๋ยวพอเพราะท่านเคยผ่าตัดกระดูกสันหลังมาก่อนตอนอายุแปดสิบกว่า
อ๋อเคยผ่าตัดมาก่อนตอนนี้โรคประจำตัวมีอะไรบ้างไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีโรคประจำตัวอะไรที่ที่มาทำลายสุขภาพท่านได้ครับ
แปดสิบกว่าแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ร้อยกว่านะ
ไม่ ร้อย ร้อยกว่าร้อยเจ็ดปี
โอ้โหผมไปติดผมไปติดหลวงปู่ทูบสิผมเห็นหน้าเขา
จะเข้าร้อยแปด
<laughs> นะพอเห็นหน้าคุณป๊อปอ่างทองไปติดหลวงปู่ทูบหลวงปู่ทูบแปดสิบกว่า
ใช่
อันนี้ร้อยกว่า
ร้อยเจ็ดปีหลังจากหกมกรานี้ก็เข้าวาระร้อยแปดปีครับ
ร้อยเจ็ด โอ้นะฮะนะฮะวันนี้เนี่ยเอานะมาตั้งแต่เมื่อวานนะนะป๊อปอ่างทอง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะ มาตั้งแต่เมื่อวาน
มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
อ่าฮะก็วันนี้ก็นำเอามวลสาร
อ่าก็คือมวลสารเนี่ยเป็นมวลสารที่หลวงปู่เสกไว้ให้ตลอดไตรมาสนะครับ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็มวลสารที่พระอาจารย์รวบรวมไว้ให้ก็ก็จะมีจีวรเกศาหลวงปู่ชานหมากนะครับแล้วก็ของหลวงพ่อท่านคล้ายด้วยนะครับ
อ่า
ที่ทางพระอาจารย์เตรียมไว้ให้นะครับ
อ๋อ อ๋อวันนี้ก็นำมาให้ท่านเจิมบล็อกด้วย
แล้วเอาบล็อกมาให้ท่านเจิมครับ
อ่าฮะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการหลังจากนี้ไปก็จะเริ่มลงมือทำนะครับ
อ่าฮะ
รุ่นนี้จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าลังนะครับ เกินอายุหลวงปู่ไปหนึ่งลัง
ร้อยเก้าลัง
ใช่ครับ
น้อยไปหรือเปล่า
ไม่พอแน่ ๆ
ก
น้อยไปหรือเปล่าเพ็ราะว่าปกติเนี่ยน่าจะประมาณสองร้อยลังอะไรประมาณนี้
ก็เอ่อเพื่อความไม่เยอะไม่น้อยเกินไปครับเอาเอาแบบพื้นฐานพอดีพอดีร้อยเก้าลังเนี่ยครับคือ
อ๋อ อ๋ออยากจะให้เขาได้เล่นหากัน
ใช่ใช่อยากให้คือเราไม่อยากให้เยอะเกินนะครับ
อ่าฮะอ๋อฮะนะ
ก็ส่วนพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยก็จะมีอ่าพระทางอาจารย์กุชาติวางงานไว้แล้วว่า
อืม
ดูฤกษ์ดูยามไปแล้ววันที่ ยี่สิบสาม กุมภานะครับ
อืม
ก็จะเป็นการรวบรวมเกจิแดนใต้นะครับ
อืม ครับ
ที่มีชื่อเสียงที่มีวิชาอาคมที่มีลูกศิษย์ลูกหานับถือมากมายเนี่ยนะครับ คือจะรวบรวมให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม ครับ
ก็ ยี่สิบ กว่าขึ้นไปแหละ แต่เดี๋ยวแจ้งจำนวนอีกทีหนึ่งว่ากี่องค์ต้องต้องอยู่ที่พระอาจารย์จะหาให้ผมได้กี่องค์นะครับ
โอ้พระอาจารย์คาดว่าอ่ะนะพระอาจารย์คาดว่าจะได้สักกี่องค์
ก็มนทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เลยครับ
เหรอ
ก็น่าจะตามเป้าหมายของทางทีมงานของพี่ป๊อปก็น่าจะเกิน ยี่สิบเอ็ด องค์อยู่แล้วนะครับ
ก็ถือว่างานนี้เป็นงานใหญ่ต้นปีไหม
เป็นงานใหญ่ต้นปีอยู่ครับ
ต้นปีนะปกติเนี่ยวัตถุมงคลของพ่อท่านอิ่มเนี่ยเห็นพระอาจารย์ได้หยุดไประยะหนึ่ง
ไป ใช่ครับ เพราะว่าเพื่อปรับปรุงระบบด้วยแล้วก็ให้ท่านพักสุขภาพด้วยเพื่อก้าวรอบนี้โดยเฉพาะครับ
เออ เพื่อก้าวรอบนี้โดยเฉพาะนะฮะอ๋อนะครับนะ
ใช่ครับ เพราะว่าช่วงช่วงช่วงปีที่ผ่านมาถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพท่านท่านจะทรุดเร็วก็เลยว่าเออแล้วก็เป็นดำริของหลวงปู่ด้วยว่าอยากจะพักผ่อนเพื่อให้เพื่อจะให้ก้าวรอบออกมาดีที่สุด
เออ สุดเร็ว อ๋อ อ๋อนะฮะก็ปีหน้าก็จะมีมีวัตถุมงคลออกมาอยู่
ใช่ครับ
นะเอ่อคาดว่าสักประมาณกี่รุ่นนะพระอาจารย์
เออน่าจะไม่เยอะครับ เพราะว่าจัดระบบให้ดีขึ้น แล้วก็ควบคุมการการทำงานของแต่ละรุ่นว่าต้องมีกำหนดเท่านี้เท่านี้ต้องมีเงื่อนไขของวัด
อ่าฮะ
ถ้าทำตามเงื่อนไขของวัดไม่ได้ก็จะจะไม่เหมือนปีที่แล้วเนี่ย ทางวัดอาจจะเมตตาไปแบบ
อ่า อ๋อเยอะเกิน
แบบ เยอะเกิน
เยอะเกินแล้วก็อาจจะอ่ามาตรฐาน
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
เราคุมไว้ได้เรื่องมาตรฐาน
เอ่อเพราะว่าเราเราเน้นหลวงปู่บอกเราสนองเจตนาหลวงปู่ด้วยเพราะหลวงปู่บอกว่าใครจะทำอย่าห้ามเขาเลยเขาทำเถอะนะ
อืม อ๋อตอนตอนเมื่อปีนะปีเนี้ยนะฮะที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้น ใช่เพราะ ท่านท่านปรารภตั้งแต่สร้างเหรียญรุ่นแรกแล้วถ้าใครจะมาสร้างก็ให้สร้างอย่าขัดเขาอย่าขัดใครอะไรเนี้ย
อ๋อประมาณนั้น
แต่ว่า เราก็ต่อต่อพอแต่พอเข้ารอบเนี่ยนำเรียนหลวงปู่แล้วให้
อืม
ให้ให้มันทรงคุณค่าและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเพราะเก้ารอบแต่ละพระเกจิก็หายากท่านก็เห็นสมควรว่าแล้วแต่ทางวัดจะจัดการว่าจะจัดการยังไงให้ดูให้เหมาะสมครับ
อืม อืมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเห็นว่าทางวัดเนี่ยได้ทำกำแพงนะต้องต้องมีเสนาสนะที่จะต้องดูแลและปรับปรุงและสร้างตอนนี้ก็กำแพงเสร็จแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับเสร็จ
ก็เหลือ
ไม่รู้
เมนเผาศพ
ไม่ไม่เป็นศพครับ
นะซึ่งซึ่งพระอาจารย์บอกว่าทำเป็นแบบนะทำแบบสวรรค์เลยนะ
ใช่เอ่อตามทำตามคติทางพระพุทธศาสนาครับ
อ่าฮะ
เราเวียนว่ายในสามสิบเอ็ดภพภูมิสวรรค์มีหกชั้น
อ่า
ชั้นแรกที่จะขึ้นสวรรค์คือชั้นจตุมหาราชิกา
อ่าฮะ
ชั้นจตุมก็เป็นที่อยู่ของท้าวเวสสุวรรณท้าวยักษ์พวกเนี้ยครับก็ก็เลยว่าเออคือในไหว้เราให้คนมาเห็นแล้วเออเราทำความดีกันดีกว่าแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์เอออะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อก็ก็ก็เลยทำทำเมนตกแต่งให้เป็นแบบลักษณะแบบนี้
ก็ใช่แล้วก็ ใช่ครับ
อ๋อ
คือตรงประกอบด้วยนาคประกอบด้วยเทวดาประกอบด้วยชฎาของเทวดาครับ
อ่าฮะ
เหมือนความรู้สึกว่าเราสูญเสียแล้วเราไม่ได้ส่งญาติของเราขึ้นสวรรค์และให้ลูกหลานได้เตือนสติว่าต้องทำความดีนะกว่าจะได้ขึ้นสวรรค์อะไรแบบนี้
อ๋อ อ่า ฮะรุ่นนี้ก็เลยนะเอ่อวัตถุมงคลรุ่นนี้นะ ปัจจัยก็เลยไปสมทบด้วย
ใช่ครับเอ่อการทำวัตถุมงคลปีรุ่นเก้ารอบวาระเนี้ยเราแบ่งชัดเจนครับ
อ่าฮะ อ่า
ขออนุญาตทางวัดเสร็จ เราจะแบ่งส่วนหนึ่งเป็นทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อ๋อ ครับ
ส่วนหนึ่งทำเมนเพื่อบำรุงอ่าส่วนหนึ่งทำบำรุงพุทธศาสนาคือทำเมนอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งก็ถวายบำรุงธาตุขันธ์หลวงปู่และส่วนหนึ่งก็สนองเจตนาหลวงปู่ด้วยก็ช่วยสังคมไปในตัวครับ
ครับ อ๋อนะครับนะ